สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูธีวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ถ้าเราสองคนที่อยู่ด้วยกันนี่ต้องมีกิจกรรมอะไรดีๆแน่นอน
ใช่ครับผม โอ้ต้องมีแน่ๆนะครับก็
ค่ะวันนี้ค่ะยังไงคะครูธี
อย่างแรกเลยเนาะก็ ปิดเทอมเนี่ยนะครับมันตอนนี้มันก็เทอม 2แล้วสิ
อืม เทอมสองแล้วนะเพราะว่าปีใหม่แล้วเนาะ
นะครับ ปีใหม่มาแล้วก็ มันเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับแล้วก็จะปิดเทอมนะครับ
ใช่ จะปิดเทอมแล้วอืม
ปิดเทอมเสร็จปั๊บเนี่ยเด็กๆแต่ละคนเนี่ยก็ต้องเริ่มแบบเริ่มคิดแล้วว่าจะทำอะไรยังไงต่อบ้างนะครับเพื่อที่ว่าจะให้แบบเราเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีกิจกรรมทำเนาะนะครับ
ใช่พูดง่ายๆคือปิดเทอมเนี้ยที่จะมาบอกวันนี้เลยคือน้องๆทุกคนจะต้องไม่ว่างอะไม่ใช่ว่าว่าง่อยู่บ้านเล่นเกมเฉยๆคือเล่นเกมได้แต่ว่าไม่ใช่ตลอดทั้งเทอมเลยเนาะ
อือฮึ ใช ถูกต้องนะครับ
จะต้องมีกิจกรรมให้ทำกันเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันแบบ
อือฮึ
สั้นๆละกันเริ่มตั้งแต่เยีย9เลยยังไงดีคะครูธี
เยีย9นะครับ
อืม
เอาก่อนหน้านั้นนิดนึงดีกว่าเนาะนะครับก็คือประมาณสักเยีย8ที่ว่าเราจบแล้วเนี่ยเนาะแล้วจะขึ้นเยีย9เนี่ยนะครับก็อย่างแรกเลยก็เชิญชวนเนาะนะครับมาเริ่มหาตัวตนกันได้แล้วนะครับ
ก่อนหน้านั้นนิดนึงค่ะ ใช่
เพราะว่าอายุประมาณสัก13-14ขวบเนี่ยนะครับทางจิตวิทยาเนี่ยเขาเชื่อว่าเราเนี่ยเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วฉะนั้นแล้วการหาตัวตนเนี่ยนะครับผมมันก็สอดคล้องกับตัว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
philosophy ของอังกฤษเนาะนะครับที่บอกว่าเขาต้องหา
ใช่
born to be ให้เจอ
ต้องค่ะ
ฉะนั้นแล้วเริ่มมาหาตัวตนกันได้ครับผมอย่างเช่น
มาทำ career test กันนั่นแหละอ่า
พวก มาทำ career test กันนะครับมาหาตัวตนกันว่าเนี่ยเราเนี่ยมีความเก่งความรักความชอบความถนัดและมีความสุขกับอะไรบ้างนะครับ
ใช่ค่ะ กับเรื่องอะไรบ้างเนาะ
ก็สำคัญหลักๆนะครับผมว่าเราต้องตอบโจทย์ตัวเองให้ได้แล้วแหละว่าเราจะไปทางไหนต่อเพื่อที่ว่ามันจะใช้ในการ
ค่ะ
planning กันต่อครับผมไม่ว่าจะเป็น IGCSE A Levels IB
ถูกค่ะ ใช่ทั้งหมดเลย
หรือว่าจะเป็นทางฝั่งอเมริกันจะเป็นพวก AP นะครับหรือเป็นพวกนี้นะครับ
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นใครที่เยีย8กำลังจะขึ้นเยีย9อายุ13ปีปิดเทอมนี้ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรมาลองทำ career test กันก่อนเลย
ใช่ครับ
มาเตรียมตัวกันตั้งแต่เนิ่นๆเลยเพื่อที่ว่าเยีย9เนี่ยก็มีกิจกรรมให้ทำสำหรับบางคนถ้ายังไม่เคยทำ
อืม
career test ก็มาทำในเยีย9ก็ได้
ใช่ครับ
แต่ทีนี้มันมีเรื่องที่ต้องทำในช่วง Summer ที่เราจะต้องค้นหาตัวเองว่าสิ่งที่เป็นอาชีพหรือว่าความสนใจที่เราต้องทำมีอะไรบ้างอย่างเช่นอาจจะต้องไปหาอ่านหนังสือเพิ่ม
ถูกต้อง อ่า
ไป work experience หรือไป Summer ในที่ที่ดีๆในโรงเรียนที่ดีๆที่อังกฤษนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้ายังไม่รู้เลยว่าตัวเองมาแนวไหนแล้วอยู่ดีจะไปเนี่ยอาจจะเลือกผิดได้เนาะเพราะฉะนั้นเยีย9นี้นอกเหนือจากที่เป็นในเรื่องของ
อือฮึ
career test แล้วเนี่ยเราแนะนำให้ไป
แนะนำว่า เริ่มไปหาตัวตนนะครับหรือว่าถ้าตอนนี้เรายังตอบโจทย์อะไรบางอย่างกับตัวเองไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าลองนัดนะครับเข้ามากับทีมคุณครู consult นะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช้เริ่มหาตัวตนอืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมสองคนนี้เนาะนะครับหรือจะเป็นทีม
ค่ะครูเปอร์ครูธีนะคะค่ะ
consult ท่านอื่นๆนะครับก็ยังมีอีกหลายๆท่านเลยสามารถแบบนัดเข้ามาคุยกันได้นะครับว่าตอนนี้เรากำลัง
ใช่
planning กันแบบนี้เนาะว่าเราจะวางแผนแบบไหนไงกันต่อนะครับแล้วก็
ใช่ใช่ค่ะ
จะไปทางนี้นะเราจะวางแผนแบบไหนดีนะครับเพราะว่า ช่วงเยีย9แล้วเนี่ยมันต้องเริ่มแบบ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเยียไหนก็ตามนะครับผมมันไม่ใช่แค่เยีย9อย่างเดียวนะครับที่แบบว่าเราต้อง
ใช่ใช่
planning กันให้แบบว่า
ตรงจุดเนาะเหมือนเอาไปใช่เพื่อที่จะไม่เสียเวลาด้วย
ให้มันตรงจุดนะฮะเหมือนเราคันตรงไหนเราต้องเกาตรงนั้นน่ะนะครับ
ถูกค่ะถูกถูกใช่ค่ะ
นะฮะ นะครับฉะนั้นแล้ว เข้ามานั่งคุยกันนะครับแล้วก็ลองมา planning กันดูอีกทีนึงว่าเนี่ยหนูจะไปทางนี้ผมจะไปทางนี้นะเราจะต้องวางแผนกันยังไงนะครับแล้วก็พวก Summer ต่างๆเนาะนะครับก็ช่วงปิดเทอมนะครับเป็นไปได้คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วง
ใช่ค่ะ
register ช่วงที่มันจะต้องเริ่มแบบเฮ้ยต้องทำ
ถูก
reaction อะไรบางอย่างแล้วอย่างเช่นพวก
แล้วไม่อยากจะพูดนะคะบางที่เต็มแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดีๆเต็ม
อือฮึ หลายๆที่ ใช
first come first serve นะคะก็เลยคิดว่าเราต้องรีบเข้ามาคุยเลยเพราะว่าบางคนอยากจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ย Summer นี้เราต้องทำอะไรบ้างเนาะหลายๆที่เริ่มเปิดให้ทำหรือหลายๆที่เริ่มจะหมดที่ให้สมัครแล้วด้วยเนาะค่ะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่
่ อือฮึ ใช่แล้วนะครับ
Year 9นี่พูดรวมๆแล้วกันเนาะมาสั้นๆ Year 9 Year 10 Year 11 Year 12
ใช่ครับ
ทุก Year จะต้องไม่ว่างในช่วงนี้เพราะว่ามีเรื่องที่ให้ต้องทำอย่าง
อือฮึ
Year 9 Year 10เนี่ยอาจจะเป็นในช่วงของการ explore นะครูธี
Explore ในเรื่องของพวกอาชีพครับผมีนะครับพวก Summer Course ที่มันเกี่ยวข้องกับพวกการทำพวก
อาช พค่ะ
career path นะครับหรือว่าการหาตัวตนบางอย่างอย่างเช่นว่าเออเนี่ยหนูจะไปทางสาย
อ่าใช่
medicine ทางสาย business ทางสาย engineering architect หรืออะไรก็ตามหรือจะเป็นสายแบบพวกแนว
อืม ค่ะ
art ไปเลยก็ได้
ใช่ซึ่งมีหลายอันมากหรือบางคนอยากไป
นะครับ
life skill อยากไปอยู่ใน boarding อย่างที่ดีๆอย่าง
ถูกต้อง
Seven Oaks หรืออย่าง Gordonstoun ที่ไปฝึกแบบเก่งอยู่แล้วอาจจะอยากไปเพิ่มความมั่นใจหรืออาจจะเป็นด้านที่เป็น academic อย่าง Concord หรือ career อย่าง
อ่า
ProEd แบบนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ซึ่งทุกอันเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องไปหมดนี่เนอะแต่ทุกคนออกมาเป็น career ไหนและทุกคนเป็นแบบไหนก็จะได้เลือกให้เหมาะกับตัวเองแต่ต้องรีบเข้ามาคุย
ฉะนั้นแล้วก็คืออ่ะอย่างแรกคือถ้ายังคิดอะไรไม่ออกนะครับติดต่อทีม
เข้ามา
consult กันได้เลยนะครับ
นะคะที่ตรงนี้ได้เลยนะคะหรือ APSthai
คุยกันได้เลยนะครับผมก็เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้ามันพลาดอะไรบางอย่างไปแล้วเนี่ยหนึ่งคือมันเสียเวลาแหละสองคือมันเสียแบบเสียแรงเสียกำลังนะครับสามคืออาจจะต้องเสียทุนทรัพย์อีกอะไรอีก
ใช่ค่ะ ถูกค่ะ ใช่เนาะ ใช่ใช่
ฉะนั้นแล้วถ้าเรามายิงให้มันตรงจุดนะครับยิงให้มันตรงๆไปเลยไม่ต้องแบบว่าอ้อมค้อมแหละเฮ้ยหนูจะไปทางเนี้ยก็ยิงไปเลย
ใช่ยิงไปเลย
นะครับมันก็จะง่ายกว่า
ง่ายกว่าเพื่อที่จะได้อย่างที่บอกไม่เสียเวลาคือจะได้ตรง
อืม ใช่ครับ
จุดไม่เสียแรงเพราะมันเหนื่อยมากนะกับการทำอะไรที่มันไม่ใช่แล้วมารู้ทีหลังแบบนั้นเนาะ
ถูกต้องนะครับพอแบบว่าเฮ้ยตอนแรกเนี่ยเราอาจจะไปทางสายสมมุตินะสายแบบ medicine แล้วอยู่ๆแบบเฮ้ยเรามากลับบางอย่างไปเป็นแบบสาย engineering อย่างเงี้ย
โอ้ซึ่งมันเปลี่ยนคนละเรื่องกันเลย
โอ้มัน คนละแบบคนละเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็คือถ้ามันยิงยาวยิงตรงแบบ
ใช่ใช่ค่ะ
เข้าจุดไปเลยมันก็จะง่ายขึ้น
มันจะง่ายขึ้นก็เลยวันนี้ก็เลยใครที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอ่ะ
นะครับ
Summer นี้ยังว่างๆอยู่ยังไม่รู้จะทำอะไรใครที่เคยทำ Career Test ไปแล้วและอยากจะมา reconsult รีบนัดหมายได้เลยนะคะหรือใครที่ยังไม่เคยทำ
ใช่ครับผม
Career Test และอยากจะมาลองคุยๆดูว่าเป็นยังไงก็นัดหมายเข้ามาคุยได้เช่นเดียวกันหรือบางคนอาจจะอยากมาคุยเฉยๆว่าตอนนี้หนูเป็นแบบนี้ plan ของหนูจะเป็นยังไงได้บ้างก็จะได้ช่วยกันได้อย่างทันท่วงทีเนอะแล้วก็ Summer นี้ก็จะได้
อาครับ
ทำในสิ่งที่ สามารถตอบโจทย์ของตัวเองเพราะเด็กแต่ละคนก็มี
ถูกต้อง
plan ไม่เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับผม
ก็เชิญชวนนะคะอยากจะให้ใช้เวลาในช่วงวันหยุดที่จะถึงเร็วๆนี้เนี่ยก่อนจะหลังจากปิดเทอมเนี่ยให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะแต่ถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็มาปรึกษาทางทีม consult หรือ APSthai ได้ค่ะ
ที่สำคัญครับผมทำไมถึงต้องเร่งนะครับอันนี้จากประสบการณ์ปีที่แล้วเนาะ
อืม อืมค่ะ
เด็กๆอยากจะไป summer เฮ้ยอยู่ๆมันเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่า
อันนี้เรื่องใหญ่มากเลยค่ะ
นะครับวีซ่าเรื่องใหญ่นะครับก็คือบางทีพร้อมจะไปแหละแต่วีซ่ามันไม่ออกมันไม่ได้มันไม่ทันนะครับฉะนั้นแล้วปีนี้มีเวลาในการเตรียมตัวค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับก็เลยมาเชิญชวนเนาะเด็กๆทุกคนนะครับท่านผู้ปกครองทั้งหลายเลยครับผมนะครับก็ลอง
ไม่ทันใช่
planning ให้ลูกๆนะครับหรือว่าตัวเด็กๆเองจะ planning ของตัวเองก็ได้นะครับ
ค่ะ
นอกจากพวกการไป summer แล้วเนี่ยครับผมการหา work experience ต่างๆเนี่ยนะครับในบาง
ถูกค่ะ อืม
summer course มันก็จะมีแบบตัวที่มัน เป็นเหมือนเป็น work experience ที่มันฝังเข้าไปอยู่ใช่ครับผมนะฮะที่ว่าเราจะได้ไปลอง
อย่างโปรเอกเป็นต้นเนาะค่ะ
ดูนะครับอาจจะเป็นเวิร์กช็อปต่างๆอาจจะเป็นการไปดูงานเป็น work experience ต่างๆมันทำให้เราได้สั่งสมนะครับหรือว่าเพิ่มพูนประสบการณ์ ในสายนั้นๆในสายที่มันจะตรงเรานะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เพิ่มขึ้นไป
เพิ่มขึ้นไปอีกเพื่อที่จะทำให้โปรไฟล์เรามันพร้อมที่จะไปต่อใน
ใช่ครับผม
year ถัดไปหรือว่าเพื่อที่จะเข้ามหาวิทยาลัยหรือโรงเรียน Sixth Form ในอนาคตของน้องๆนะคะก็
นะครับ ก็สุดท้ายนะครับก็คือเชิญชวนเด็กๆทุกคนแหละครับผมให้หาตัวตนเนาะนะครับ
ใช่ค่ะ
ต้องเริ่มหาแล้วนะครับไม่ว่าจะอายุแบบ13ขึ้นไปแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยครับผมมันต้องเริ่มหาเวอร์ชันของตัวเองให้เจอ
ถูกค่ะใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเราหาเวอร์ชันตัวเองไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาตามมาเยอะแยะ
ตามมาอีกเนาะใช่
ฉะนั้นแล้วถ้าเราเริ่มหาตอนนี้เรายังพอมีเวลาในการที่ว่าเฮ้ยเราจะ planning ยังไงดีนะครับว่าเราจะ planning ไปแบบนี้นะครับมันจะตรงหรือไม่ตรงเราก็ยังพอมีเวลา
เวลาในการที่จะไป explore ว่ามันใช่ไหม
อย่าไปทำตอนที่มันจวนๆแล้วอะนะครับมันก็จะทำให้แบบว่าเฮ้ยเราอาจจะโดนแบบบางอย่างที่ว่าเฮ้ยอาจจะแพลนไม่ทันแล้วทำอะไรไม่กลับตัวอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่มันไม่มีเวลาเนาะ ใช่ ใช่
นะครับ ก็ฉะนั้นแล้วช่วงนี้นะครับเชิญชวนน้องมานั่งคุยกันมาอาจจะโทรเข้ามาหรือว่าจะเข้ามาปรึกษากันนะครับ
เชิญชวนค่ะ <laughs> ค่ะ หรือว่าจะนัดเป็นซูมก็ได้เราได้ทุกช่องทางเลยแต่อยากให้เข้ามาคุยกันเพื่อที่จะได้ทันท่วงทีนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้มีเวอร์ชันที่ดีของตัวเองนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้หมดเลยครับผม นะครับ สวัสดีครับ